ขณะนี้เวลาตีสามค่ะทุกคน บ่หลับบ่นอน ฝนตกรินอยู่เชียงคาน บรรยากาศระเบียงห้องนะคะ เป็น feel ประมาณนี้เลย นอนฟังเสียงฝนพี่น้องเอ้ย ดีดี อันนั้นเป็นวิวแม่น้ำโขงนะคะ พรุ่งนี้เช้าคาดว่าจะมีหมอก เบิ่งฝนตก พื้นระเบียงเปียกไปแล้ว อันนี้เป็นถนน ถนนริมโขง ที่เขาเจ้าแบบปั่นจักรยานกัน เบิ่ง ชอบบรรยากาศแบบนี้จังเลย ฝนตก แต่ว่าเสียงน้ำนี่เป็นเสียงน้ำอันนี้เด้ น้ำบ่อปลาคาร์ฟเนี่ย ปลาคาร์ฟก็ไม่หลับไม่นอน เฮ้ย บ่หลับบ่นอน คือคนเลย อ่า ฝนตกแล้วมันสดชื่น ห้องเราจะติดกับตรงนั้นเป็นโถง โถงล็อบบี้แบบนี้ เพราะว่าเราอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งฝนตก <laughs> ตกแบบตกลิ่นๆตกแบบพอดีนอนแสบไหม คือแบบเป็นความโชคดีมากเลยที่มาเที่ยว มาเที่ยวแบบ จริงๆเราเดือนนี้มันสิเข้าหน้าแล้งแล้วเด้แต่ว่ามาเจอแบบ เจอบรรยากาศแบบฝนตกแล้วที่นี่มัน สดชื่นไหม พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวพักผ่อนก่อน นอนฟังเสียงฝนกันเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันมื้ออื่นเช้าจ้า